ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้พามาชมหกล้อครับ แปดล้อครับสิบล้อครับสวยๆครับ ขออนุญาตเจ้าของนะครับเพราะว่าผมหาแล้ว แกไปไหนไม่รู้ครับไม่น่าจะทราบราคานะครับ ถ้าใครสนใจก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สอง แปด เก้า หก หนึ่งครับประมาณนี้แหละครับเพราะว่า เดี๋ยวผมรีวิวให้แต่ละคันเนาะเพราะว่าไม่เจอเฮียกับเก๊ครับเพราะว่าผมเดินหาแล้วครับ เดี๋ยวรีวิวให้ชมรอบๆครับเพราะว่า เห็นรถสวยดีครับสวยจริงครับรถครับอดไม่ได้ครับวิ่งผ่านครับ อันนี้น่าจะ เอฟ ซี หรือ เอฟ บี ไม่รู้ครับ น่าจะ เอฟ ซี มั้งครับหรือ เอฟ บี ไม่รู้ครับ สวยๆครับ เจ้าของไปไหนไม่รู้ครับ ถ้าเจ้าของอยู่นี้น่าจะทราบราคานะครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมคร่าวๆครับ ถ้าเจอเจ้าของครับ อันนี้น่าจะ เอฟ ซี ครับ ดำครับ เออไม่ดำครับคันนี้ไม่ดำครับ ประมาณนี้แหละครับ